เยี่ยมยอดมากเลยนะครับผม สำหรับจบไปแล้วนะครับผมตอนนี้เรา เดินทางกันมานะครับผมมาถึงกลุ่มที่สามแล้วนะครับผมผ่านไปสามกลุ่มแล้วนะครับผมอาจารย์ฝนครับ
ค่ะเกือบครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับการแสดงของเรานะคะ ได้ข่าวว่ากลุ่มถัดไปนี่คือ พิเศษ
ต้องห้ามออกตัวเยอะครับผม
ต้องห้ามออกตัวเยอะเพราะว่า
ใช่เดี๋ยวผิดหวังนะครับผม
ได้ได้ข่าวมาว่าเป็นการแสดงชุดพิเศษเลยต้องรอชมดูเพราะว่าท่านอาจารย์เป็นคนจัด คุมการแสดงด้วยตัวเองเลยถัดไป
ช่วยควบคุมโชว์ดีกว่าครับผมอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมกลุ่มถัดมานะครับผมจะเป็นกลุ่มศูนย์เจ็ดนะครับผมอาจารย์ผู้สอนนะครับผมอยู่ตรงนี้เองนะครับผมนักศึกษานะครับผมจากคณะวิศวกรรมอุตสาหการนะครับผมชั้นปีที่หนึ่งนะครับวิศวกรรมเครื่องกลชั้นปีที่หนึ่งแล้วก็วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารชั้นปีที่หนึ่งนะครับผมถ้ากลุ่มที่เจ็ดพร้อมแล้วเชิญ standby อยู่ที่กลางเวทีได้เลยครับ
แล้วก็ขอให้กลุ่มถัดไปนะคะกลุ่มที่สิบเอ็ดนะคะของท่านอาจารย์เพ็ญนภาทองคำนะคะ ขึ้นไป standby หลังเวทีได้เลยนะคะจะเป็นการแสดงถัดไปนะคะกลุ่มที่สิบเอ็ดค่ะ
ขอนำพาทุกท่าน
พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่ศูนย์เจ็ดด้วยนะครับ
เข้าสู่ดินแดนแห่งอารยธรรม อีสานใต้ ดินแดนที่แพร่ไพศาล และเต็มเปี่ยมด้วยเสน่ห์ อันล้ำค่าทั้งห้าจังหวัด ได้แก่ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี แต่ละแห่งมีอัตลักษณ์และเรื่องราวที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ประเพณีเหล่านี้ ไม่เพียงทรงคุณค่าแต่ยังเป็นพลัง ที่สำคัญในการพัฒนาการท่องเที่ยว ให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสความลึกซึ้งแห่งวัฒนธรรม และตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่บทเพลงประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ประกายแสงแห่งปัญญาส่องให้ฟ้าเมืองทันงดงาม เรื่องรองอารามสายน้ำปทุมธานี หลากชีวิต หลากความฝันมารวมกันณที่แห่งนี้เพื่อก้าวไปเป็นคนดีของสังคมไทย ด้วยศรัทธาและความมุ่งหวังยึดมักแปดสู่ทางที่หมาย ภาคเพียรมุ่งมั่นตั้งใจ สมเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่แสนล้ำค่า แสงที่สุด สร้างสรรค์ดังบัวสวรรค์ผลิบานใต้ฟ้ามิ่งมงคลธรรมราชาประจักษ์ปัญญาทั่วแคว้นแดนไทยราชมงคลธัญบุรีภูมิพลผู้มีพระราชทานนามไว้ เกียรติขจรไปไกลเลื่องลือชื่อบัวสวรรค์ ธัญบุรี
The road is wild and wicked, winding through the wood, where all that's wrong is right and all that's bad is good. Through many miles of tricks and trials, we'll wander high and low. Tame your fears, a door appears, the time has come to go. Down, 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 down the Down, down the witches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 , down, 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 down the witches, down. Follow me, my friend, to glory at the end.
กลิ่นไอดินรวงข้าวเคยเคล้าอวนท้องทุ่งคะนา ที่แห่งนี้เคยมีต้นกล้าของข้าวปลูกไว้ เติบโตกลางแดดฝนไม่เคยหวั่นกังวลสิ่งใด เป็นทุ่งรวงทองสวยใต้ดวงตะวัน เกี่ยวธนะแม่เกี่ยวเกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวผูกใจกันให้นั่นเดียวสองมือคล้องเกี่ยวกันไว้ เกี่ยวความรู้วิชา เกี่ยวความภาคภูมิใจ บนวิธีก้าวไกลสร้างเราให้มีตัวตน เป็นหนึ่งอยู่ในจารึกราชมงคล ธัญบุรี
สาวร้อยเอ็ดขออนุญาตจีบหนุ่มอีสานใต้หน่อยเด้อ เอ หักบาวบองอีสานใต้น้องนี่หักบาวบองอีสานใต้ หักบาวบองอีสานใต้น้องนี่หักบาวบองอีสานใต้ น้องหักหักจนหมอใจ น้องหักหักจนหมอใจสิเหตุจังใดจังสิได้เราเป็นแฟน ตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวกับแม่บอกคนชายแดนตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวกับแม่บอกคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอ บองจ้าบองจ้าบองคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้เขาสัญญา บองจ้าบองจ้าบองคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้เขาสัญญาอยากบอกอายเป็นแฟนอย่าใจว่าอยากบอกอายเป็นแฟนอย่างเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน ตัวน้องนี้ก็ฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมอสิ้นตัวน้องนี้ก็ฮักแท้ละเห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมอสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าพ่อแม่น้ำอายบ่เป็นอยากให้สอนร้องเล่นเพลงการเรือม
จบไปแล้วนะครับผมกลุ่มที่เจ็ดนะครับผม
ไม่เสียชื่อเลยครบ
ไม่เสียชื่อนะฮะ
ครบทุกรสเลย เต้นทุกอย่างมาลีดก็มา โอ้โห
เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับ
ไม่จบค่ะ ไม่จบเมื่อกี้ เป็นไงคะ
คนกลางนี่ไม่ใช่นักแสดงร่างทรงนะครับผม
มาจากไหนคะตรงนี้ขอถามนิดนึง
อันนี้ ธี่หยดสองครับอันนี้ <laughs>
พิธีกรนี้คือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับการกำกับ
เก่งมากๆ
สุดยอดเลย
คิดว่าเมยอ่ะอีเมย